รักพี่ท็อปนะคะ
運命だとか未来とかって言葉がどれだけでも。
สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรหัสข่าวเราเท EP ที่ 31 นะครับผมก็สำหรับ EP นี้นะครับทุกคนเราจะปลอมตัวเป็นไก่นะครับไปเข้าโซนฟรีสไตล์กันนะครับแล้วก็วันนี้นะฮะเราจะไปปักธงกันในโซนนะครับผมนี่เลยนะฮะเราจะเป็นน้องดำนะครับน้องดำ EP 1 ได้ปะได้อยู่นะฮะน้องดำ EP 1 นะครับแล้วก็นะฮะสำหรับวันนี้นะครับผมเราจะไม่ใส่อะไรไปเลยนะครับเราจะใส่แค่ชุดเริ่มต้นนะครับนี่เลยนะตามนี้เนาะแล้วก็จะแบบน้องผิวน้องก็จะแบบดำๆเลยนะนะครับเราจะไปแอคกันในโซนนั่นเองนะครับซึ่งวันนี้นะฮะเราจะโดนด่ากันอีกหรือเปล่าตรงนี้ก็ต้องลุ้นกันเอานะครับแล้วก็วันนี้ท่าทางของเราก็จะมีไปตามนี้เลยนะครับก็จะมีเป็นท่าสกาด้วยเนาะนะครับนี่นะฮะนะครับขอแอคนิดนึงนะนะครับเป็นน้องดำนะแล้วก็เราจะแกล้งแบบไปปั่นผู้ชายหรือว่าไปจีบสาวอะไรเงี้ยสักนิดสักหน่อยแล้วกันนะครับผมโอเคทุกคนแล้วก็วันนี้นะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์คลิปนี้ให้พี่ด้วยนะครับผมโอเคทุกคนไปเดี๋ยวเราไปลุยเลยดีกว่านะครับ let's go นะทุกคนนี่ขอแอคก่อนนะน้องดำขอแอคนิดนึงนะฮะโอ้โหสุดสวยของเราแหมไม่ไหวเลยนะฮะโอเคทุกคนไป let's go เลยดีกว่าไปเข้าสู่โซนฟรีสไตล์กันโอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ในโซนกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มไปหาจุดแอคของเรากันดีกว่านะเดี๋ยวเราเข้าไปทักทายกันก่อนดีกว่าเนาะเฮ้ยตอนนี้เรามาเป็นไก่ใช่ปะล่ะเป็นไก่นะเราต้องไปเอาไม้นะครับผมนะครับขอเกียนคนนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวเราขอแบบถือแบบไปปั่นคนนิดนึงนะครับอะไรประมาณนี้เนาะนะครับทุกคนเอ้ยเดี๋ยวเรายังไงดีฮะแต่ทางไหนดี ไหนมันถือไม้ไว้ที่ไอ้นี่ไม่ได้ด้วยนี่ดิ นะครับอ่ะตรงนี้แล้วกันนะขอแบบ นี่นะฮะขอแบบชโยนิดนึง นะฮะเดี๋ยวไปชโยหน้าใครดีฮะทุกคน <laughs> เฮ้ยเรามาชโยหน้าสาวๆดีกว่านี่นะฮะ ขอชโย <laughs> มีคนถึงกับดีดหนีอะทุกคนโอ้โหกระโดดหนีผมเฉยนี่ขอชโยนิดนึงโยชโยเนี่ยขอชโยนิดนึงนะทุกคนครับ <laughs> ชโยอุ้ยเอ้ยกตีหัวเขาทำไม <laughs> ขอโทษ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  ขอโทษขอโทษขอโทษ ขอโทษ ขอโทษโอ้โหผมไม่น่าไปตีหัวเขาเลยอ่ะนะโอ้โหแหมเดี๋ยวเราแอคกันตรงนี้แหละนะฮะทุกคนเดี๋ยวเราจะเริ่มแบบ ชโยก่อนแล้วกันนะฮะทุกคนครับนะขอชโยก่อนแล้วกันนะฮะทุกคนนี่นะฮะ เฮ้ยมีผู้บ่าวมาอยู่หน้าเราด้วยขอปาดหัวไปทีนึง <laughs> โอ้โหขอปาดหัวไปทีนึงแหม <laughs> โอ้ไม่ไหวเลยทุกคนครับแหม เดี๋ยวเอาไงดีให้ทุกคนครับตรงไหนดีอ่ะคนนี้ก็ได้นะคนนี้ไอ้นี่ขอแบบชโยไปทีนึงนะฮะขอชโยไปทีนึงฮะทุกคนครับขอชโยไปทีนึง <laughs> ย่อให้หัวใจคนนิดนึงฮะไม่รู้เมื่อกี้เขาพิมพ์อะไรฮะให้หัวใจเขาไปทีนึงนะฮะให้หัวใจไปก่อน เทสให้หัวใจไปก่อน <laughs> เฮ้ยเขาทักทายเราอ่ะเฮ้ยเขาทักทายเราอ่ะอย่างนี้แบบเราต้องปักธงแล้วปะ ทักทายเราฮะนี่แล้วก็ให้หัวใจนี่ <laughs> ให้หัวใจไปหน่อยนะขอแบบแอคท่านี่นิดนึง นี่นะแบบหล่อเท่หล่อเท่หล่อเท่จริงๆนะฮะโอ้โห แม่ <laughs> ปาด <laughs> โอ้โห แหมไม่ไหวเลยเอ้าไอ้นี่ยังไงนี่ฮะฮะ <laughs> ยาน <laughs> เขาบอกว่าเขากลัวทุกคน <laughs> แม่ เดี๋ยวไอ้นี่ผู้บ่าวนี่มันจะเอาไงฮะจะเอาไงมันด่าไก่ทุกคนมันด่าใครไม่รู้นะนะฮะมันด่าใครก็ไม่รู้นะฮะ มันด่าใคร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> นี่ขอแอคนิดนึงนะอย่างนี้มันต้องแอคไว้ทุกคนครับ <laughs> อย่างนี้มันต้องแอคฮะโอ้โหแหมจัดเต็มกันทีเดียวเชียว ดีครับพี่แหมมีคนรู้จักด้วย แหมไม่ไหวเลยฮะนี่โอ้โหโดนยิงอะไรวะเนี่ยผู้บ่าวคนนี้มันยังไงกันแน่เนี่ยฮะของมันเนี่ยฮะเดี๋ยวเราไปทุกคนผมว่าเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนห้องแล้วแหละนะไม่ไหวแล้วนะฮะเจอผู้บ่าวอย่างเงี้ยทุกคนครับไม่ไหวเลยนะเฮ้ยมันมาอีกแล้วทุกคนมันมาอีกแล้ว <laughs> มันมาอีกแล้ว <laughs> มันมาอีกแล้วทุกคนดูดิมันมาอีกแล้วอ่ะขอแหมอยากเบิร์ดหัวมันสักทีนะอยากเบิร์ดหัวมันสักทีนึงนะทุกคนครับนี่อยากเบิร์ดหัวมันสักทีนึง <laughs> นี่ขอปักธงใส่หัวผู้บ่าวนี่อีกทีนึงนี่ครับทุกคนไปผมว่าเดี๋ยวเราเปลี่ยนห้องกันดีกว่าเนาะนะฮะโอ้โหไม่ไหวเลยนะ <laughs> โอ้จุบจัดอ้าวแล้วมันด่าผมยาวเลยอ่ะ <laughs> โอ้ไม่ไหวเลยทุกคนแม่อันนี้มันด่าผมนี่ทุกคนมันด่าผมนี่ปากนี่เขาเรียกปากอัดหน้านี่ <laughs> โอ้ โหแม่ไม่ไหวเลย <laughs> ไปทุกคนไปเดี๋ยวเปลี่ยนห้องกันดีกว่าไป let's go นี่โอ้โหท้อทุกคน <laughs> ตอนนี้เรามาอยู่ในโซนกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปหาทักทายคนกันก่อนดีกว่านะเฮ้ยเราจะไปทักทายใครดีนะผู้สาวเนี่ยถามก่อนเลยพี่สาวพี่สาว พี่สาวนะฮะพี่สาวพี่สาว นี่ย่อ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  <laughs> นะทักทายเขานิดนึงนะฮะเฮ้ยแล้วก็โยโยโย โยโย่น่ารักจังนะฮะ แล้วก็น่ารักจังประมาณนี้นะทุกคนน่ารักจังนะฮะโอ้โหแหมพี่สาวเขาน่ารักนะฮะแล้วก็นี่เอ้ยเขาทักทายเราทุกคนเอ้ยย่อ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  <laughs> น่าจะเป็นแฟนกันนะสองคนนี้นะฮะ <laughs> แฟนพี่เหรอ แฟนพี่เหรอนะแฟนพี่เหรอ <laughs> ถามเลยนะแฟนพี่เหรอ <laughs> ใช่แน่ๆต้องใช่แน่ๆนะมาแบบสไตล์ธีมเดียวอย่างนี้นะนะครับเสื้อแบบคล้ายๆกันเลยนะใช่แล้วหนูขอได้ไหม <laughs> หนูขอได้เปล่า <laughs> หนูขอได้เปล่า <laughs> โอ้โหขอแฟนเขาอีกแล้วทุกคนไม่ไหวโอ้โดนปาดคอใส่อย่างนี้
And his name is John C.
<laughs> ปักธงให้เลย <laughs> ใช่ เนี่ยน่ารักทั้งคู่เลย <laughs> นี่เราแบบมาปั่นเขาเฉยๆนะหนูหยอกเฉยๆ หนูมาหยอกบอกก่อนหนูมาหยอกหนูมาหยอก <laughs> หนูมาหยอกเอง <laughs> แหมหนูมาหยอกว่าสั้นนะฮะทุกคนครับนี่ขอแอคนิดนึง สวยไหม หนูสวยไหมหนูสวยไหมหนูชื่อน้องดำนะหนูชื่อดำหนูชื่อมืดหนูชื่อมืดดีกว่านะหนูชื่อมืด หนูสวยไหมหนูชื่อมืดนะหนูชื่อมืดนะ <laughs> สวย เนี่ยหนูชื่อมืดนะ แล้วก็หนูชื่อ มืดนะ <laughs> หนูชื่อมืดนะอันแน่หนูชื่อมืดนะ <laughs> ดำมิดเลย <laughs> หนูชื่อมืดนะ <laughs> เฮ้ยห้องนี้แบบถือว่าเขาแบบก็น่ารักดีนะทุกคนไปผมว่าเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนห้องกันดีกว่าทุกคนไปนี่ ปีดำไหมเนาะ <laughs> โอ้แม่ว่าไอ้นั่นของเราดำเหรอ ไม่เอาเราจะไม่ลอยขึ้นบนฟ้านะ แม่ขาวโอโมโอโมเนี่ยโฆษณานิดนึงก่อนนะโฆษณาตัวเองนิดนึงเนี่ยโอโม <laughs> โอโม <laughs> โอเคทุกคนไปเดี๋ยวเราเปลี่ยนห้องกันดีกว่าไปหล่อเท่จริงโอ้โหแหม ให้หัวใจไปทีนึงแหมน่ารักทุกคนเลยอ่ะ โอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ในโซนกันแล้วนะครับห้องนี้คนเยอะมากนะครับ18คนเลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะขอแอคกันแถวๆนี้แหละนะฮะเฮ้ยย่อๆกับผู้สาวทีนึงนะย่อๆแล้วก็ สู้ๆเขาทีนึงสู้ๆน่ารักจังนะครับ น่ารักจังนี่นะน่ารักจัง สู้ๆสู้ๆนี่สู้ๆโย่สู้ๆสู้ๆนะฮะ <laughs> โอเคทุกคนไปเดี๋ยวเราไปแอคกันดีกว่านะตรงนี้แหละนะครับตรงนี้แหละอย่าตีหัวเราก็พอนะ นี่ตรงนี้นิดนึงนะฮะโย่นะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราจะขอทัศกานิดนึงฮะนี่นะฮะทัศกาอย่ามาตีหัวเรานะตอนนี้อย่าเพิ่งมาตีหัวเรานะ ขอแอคนิดนึงก่อนแล้วกันแล้วก็ปักธงไปเลยฮะทุกคนครับ1 2 3หล่อเท่ ก็โอเคฮะ แม่น่ารักจริงๆเลยแหม่หล่อเท่ความหล่อเท่นี่มันอะไรกันโอ้โหหัวเบ้อเริ่มเลยฮะ แหมไม่ไหวเลยนะฮะแหมให้หัวใจพี่ๆไปนิดนึงนะฮะเฮ้ยนี่แหมเราชื่อน้องมืดนะฮะน้องมืด EP 1นะฮะนี่ แหมน่ารักจริงๆเลยน้องเนี่ยแหมขัง นี่โย่ไปวิ่งหนีกันทุกคน <laughs> วิ่งหนีกันผมหัวเล็กแล้วไอ้ผมหัวเล็กดิผมหัวโตนะนี่ขอคำทีนึงโย่แล้วก็ให้หัวใจ แล้วก็ปักธงนี่ปักธง หล่อเท่ย่อๆย่อๆย่อๆนะฮะ เนี่ยย่อๆนะฮะขอย่อนิดนึงนะฮะรอนะครับแบบขอชมคนนิดนึงนะนะว่าหล่ออะไรเงี้ยนะครับแล้วมาตีหัวเราทำไมเนี่ย <laughs> รักท็อปนะเย้รักท็อปนะ แหมมีรักท็อปด้วยนี่เอ้ยเหมือนมีคนรู้จักผมนะเนี่ยเหมือนจะมีคนรู้จักนะฮะนะฮะ ใครรู้จักนี่ใครรู้จักมานี่เลยมาใครรู้จักนี่มานี่เลยมานะ <laughs> คนนี้รู้จักผมนี่คนนี้ต้องรู้จักผมแน่เลย UID มาUID มา UID มา <laughs> UID มา <laughs> แม่นี่โยโย่โยโย่นี่สู้สู้สู้ๆรักท็อปจุ๊บจุ๊บ <laughs> ใครวะ ใครวะ UID มา UID มาเร็วUID มาเร็วนะ <laughs> นี่ สู้ๆนะสู้ๆลูกตู่สู้ๆเอ้ยไม่ใช่เอ้ย2963โอเคนะฮะออกแป๊บ ออกไป add แป๊บนะทุกคนไปทุกคนไปเดี๋ยวเราออกไป add น้องกันนะนี่ทุกคนไป let's go นี่ไหมให้หัวใจไปทีนึงโอ้โหหัวเบลเลอร์เลยฮะ ทุกคนครับน้องคนเมื่อกี้ชวนมาฮะเดี๋ยวผมจะลองกดเข้าไปดูเนาะนะครับ เฮ้ย
เธอท็อปมาแล้ว
อืม
เฮ้ย เฮ้ยฮัลโหลครับ ใครครับเนี่ย
อืม
เธออย่าเตะท็อปนะ
เฮ้ย เฮ้ยก๊อปปี้ผมปะเนี่ย
ไม่กันต่อ
เฮ้ยใช่หรออันนี้แฟนนายปะอันนี้แฟนนายปะ
พี่ ต่อ ใช่ครับ
เอาเหรอ เขาน่ารักไหมแฟนนายน่ารักเปล่า
บูดครับบูด
อ๋อ
บูดเหรอ
อ๋อ
เฮ้ยเอ้ย
อีเธอพูดอย่างนี้ได้ไงวะ
อายุเท่าไหร่กันเนี่ย
น่าน่ารัก
อายุเท่าไหร่กัน
ปอยู่ปสองครับ
เอาใช่เหรอ
อ๋อ
ใช่ครับ
เฮ้ยรุ่นลูก
ไอ้ควย
ผมเลยนะ เฮ้ยนายแฟนนายสวยป่ะแฟนนายสวยป่ะ
ผมอยู่ป สวยครับ
เฮ้ยโอ้เป็นผมนี่ถ้าผมเป็นผู้หญิงเนี่ยผมดีใจมากเลยเนี่ยแฟนบอกว่าสวยเนี่ยเฮ้ย
แต่ก็
แหม รักป่ะรักป่ะรักมากป่ะ
อืม
มากครับ
โอ้ย แหม
สัมภาษณ์นี่
รักมากเลยเหรอแบบเอ้ยนี่คบกันนานยังครับเนี่ย
สองวีครับ
อุ้ย2 ปีเลยเหรอ
จัด
ปีนี้ครับเพิ่งจ่ายยังไม่ถึง2 เดือนเลย
เอ้าเหรอเอ้ยถ้าอย่างนั้นอ่ะว่า
ไอ้ควย
อ๋อ <laughs> กูไม่รู้จะพูดอะไรเลย เฮ้ยเดี๋ยวนี่อายุเท่าไหร่กันเอาดี
อ่ะคน
14 2คนครับแล้วก็12คน
ๆใช่เหรอ เวอร์
อาย
จริง
ุ ส่วนอายุ2คน14ฮะแล้วก็
อ๋อ
สักชื่ออย่างหนึ่ง12
จักร
อ๋อ
คนนี้ชื่อจักริน
อ๋อจักรินนะ
ฮะ
จักรินแฟนอ้น
อ๋อเฮ้ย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 ท็อปท็อปท็อป
มึงไอ้สัตว์นั่นครู
ท็อป
ฮะ
นายให้แฟนนายบอกรักหน่อยได้ป่ะ
โอ้ เขาคงจะบอกกับพี่
เฮ้ยเราอยากฟังด้วยเนี่ยเราอยากฟังด้วย ให้แฟนนายบอกรักนายอ่ะ
เขินเขินเขินมึง
ให้แฟนนายบอกรักนายอ่ะเฮ้ยผู้หญิงน้องสาวรักแฟนเปล่า
ค่ะ
รักแฟนเปล่า
รัก
บอกรักแฟนหน่อยเร็ว ไหนแสดงความรักกันหน่อย
แป๊บนึงเดี๋ยวเบิดไปให้ ไอ้สัตว์ตัวสับหาย
เฮ้ย
เอ้า
แสดงความรักกันหน่อยเร็ว
อืม
เร็วๆ
อะไรอะ
พี่อยากเห็นเป็นขวัญตาที่พี่ไม่เห็นคนรักกันนานมากแล้วเนี่ย เดี๋ยวนะ
รักพี่ท็อปนะคะ
พี่ไป
เอ้ยทำไมกูเขินวะเฮีย
โอ้ยเฮียใส่ชาร์จไม่เข้า
ทำไมกูเขินวะ เฮ้ยท็อปนายกดเราปะเนี่ย เฮ้ยท็อปนายกดเราเปล่า เฮ้ยเราเขินนะท็อปนายไม่เขินเหรอ เฮ้ยแต่เราเขินเลยนะเมื่อกี้เนี่ยท็อป
แม่งแค่มือชุบกำแพง
<laughs> เฮ้ยท็อปเมื่อกี้เราเขินอ่ะ เราขอโทษนะท็อปเราขอโทษเราขอโทษ เราไม่ได้มีเจตนาอะไรทั้งสิ้นเลยท็อป เมื่อกี้เราเพิ่งทักขอไลน์นายแฟนนายไปเมื่อกี้เนี่ย
ดี
เฮ้ยเมื่อกี้แบบ ตอนแรกก็ไม่ให้หรอกแต่ว่าตอนนี้ให้หมดแล้ว
อืม
เฮ้ยท็อป
สุดท้าย
ท็อปท็อป
ไปเลย
ท็อป เฮ้ยท็อปท็อป
ครับ
เมื่อกี้แบบนายรู้สึกว่าได้รับความรักเปล่า
ไม่
เฮ้ย นายทำไมนายคิดอย่างนั้นน่ะ
โอ้
ทำไมนายคิดอย่างนั้นล่ะท็อป
ดีเพื่อนผม
ได้ จะสึกท้าย
แบบมันเป็นความรู้สึกที่แบบไม่รู้สึกใช่ไหม ใช่ปะ แต่ว่าพี่รู้สึกอะท็อป
อืม
ดี
บ้าบ้าบ้าพี่หยอกเล่นพี่หยอกเล่นแหมพี่ปั่นเล่นเฉยๆเป็นแฟนกันใช่ไหมเราสองคนอะ
อะไรครับเนี่ย
ครับ
พี่ขอได้ปะ
อืม
เงียบ
อะไร
พี่หยอกเล่นแม่ท็อปก็จริงจังไปได้แม่โอ้โหนี่เราจริงจังเกินไปแล้วท็อปไม่ไหวเลยนะเนี่ยโอ้จบแล้วท็อปใจจริงจังดิท็อป
ที่รักใจเย็นๆที่รัก
แม่เออท็อปแบบใจเย็นๆนิดนึงท็อปใจเย็นนิดนึงท็อปใจเย็นนิดนึง ไหนเนี่ยเขาบอกว่าใจเย็นแล้วที่รักเนี่ยเป็นพี่นี่แบบนิ่งเลยตอนนั้นแบบนิ่งเป็นน้ำแข็งเลยอ่ะจริงๆเฮ้ยน้องเตยน้องเตยชื่อเตยใช่ไหมเนี่ยเราอ่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่บอกรักแฟนหน่อยเร็ว
บอกไปแล้วไง
เฮ้ยอีกรอบอีกรอบแฟนน้องก็อยากได้ยินอ่ะ
เธออยากได้ยินไหม
อยากอยู่แล้วเชื่อพี่ดิพี่รู้พี่รู้นิสัยผู้ชายพี่รู้เชื่อพี่หนูเชื่อพี่ เมื่อกี้เขาอาจไม่รู้สึกเว้ย
รักพี่ท็อปนะคะ
นั่นไง ท็อป
แข่งเป็นพี่
เอ้ยยังเขินอะไรวะ
ท็อป พี่เขินอีกแล้วอ่ะท็อป
เฮียนิ่งๆเลย
ท็อปท็อปไม่ได้เขินหรอก
เธอไปไหน
ท็อปไม่ได้เขินหรอกท็อปแบบตอนนี้กำลังเพ้ออยู่กำลังนับดาวอยู่ไหมคุณทำอะไรอยู่วะตอนนี้แบบสมองคุณนุ่มฟูประมาณนี้ใช่ไหม
ครับ
อืมมึงก็ตอบ
แม่งตอบแบบไม่อยากตอบ ไม่เป็นไรนะ
นี่เขาบอกรักเธอเนี่ย
เฮ้ยใช่เหรอโอ้ยพี่ใจสลายว่ะถ้างั้นอะ เฮ้ยพี่ขอโทษพี่ต้องไปแล้วว่ะพี่ใจสลายไม่ได้แล้ว อยู่พี่อยู่ต่อไม่ได้แล้วหัวใจพี่มันจะเป็นเสี่ยงๆแล้ว
เอา ไปแล้ว เอาไปแล้วเอา
หัวใจพี่มันจะแบบ มันเหลวไปแล้วอะตอนเนี้ย
อุ้ยพี่ลองเมียพี่มีชู้นะ
เฮ้ย
อืม
เฮ้ย โอ้โห ล้าวไปทั้งตัว รู้สึกว่า มันจุกๆเยอะก็ไม่รู้ดิ ไม่จุกพูดไม่ออกว่ะ พี่ต้องไปแล้วแหละถ้าพี่อยู่ตรงนี้พี่คง ต้องแหลกสลายตรงนี้แหละ
ทำไมเสียงพี่มันชัดจังวะชัดชิบหายเลย
เป็นเท่าธุลี
ใช้ไมค์ยี่ห้ออะไรคะ
แบบ ธุลีดินอะเหมือนทานอสดีดนิ้วอะ มาแล้ว
ใช้ไมค์ยี่ห้ออะไรคะเสียงชัดมากเลย
ไม่หรอจัดไป
หืม
ไฮเปอร์เอ็ก
ไอ้เหี้ย
โอเคครับทุกคนเมื่อกี้นะฮะเราก็ไปปั่นน้องๆมานะครับก็ถือว่าฮาดีนะครับนะแกล้งน้องๆแหละนะครับอันนี้ก็ไม่ต้องซีเรียสนะอันนี้ก็คุยกับน้องๆมาแล้วนะครับผมโอเคครับทุกคนแล้วก็นะฮะตอนนี้นะครับเกม Free Fire ของเรานะครับมีกิจกรรมใหม่ก็เป็นกิจกรรมเก็บครบจบแน่นะครับผมนี่นะฮะก็เป็นวัยรุ่นปลาคาร์ฟนั่นเองนะฮะนะครับเป็นกิจกรรมนี้เลยนะฮะก็สามารถไปเล่นกันได้นะครับวันที่12ถึงวันที่18กุมภาพันธ์แล้วก็จะมีเป็น ศึกครอบป้านะฮะตรงนี้ก็ปลดล็อกรับไอเทมฟรีนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของเป็นวันวาเลนไทน์เดย์นะครับ login รับในส่วนของกระเป๋าเป็นกระเป๋าหัวใจแหละนะฮะเรียกง่ายๆเลยนะครับก็วันที่2ถึงวันที่14กุมภาพันธ์นะครับผมแล้วก็มีเจ้าหันษาปลาน้อยนะหันษาเจ้าปลาน้อยดินะครับก็เป็นกิจกรรมเป็นกล่องสุ่มเนาะอันนี้ก็สามารถไปสุ่มกันได้นะครับผมโอเคนะครับก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ดูคลิปจนจบนะครับก็สำหรับคลิปนี้ครับบ๊ายบายก็แล้วกันนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับผม EP หน้าจะเป็นแนวไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ได้นะครับเดี๋ยวพี่จัดให้นะนะครับอยากให้พี่ทำคลิปแนวไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับโอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ครับบ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนเลยนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบายปิ้วนะฮะรักทุกคนนะครับผมนี่นะขอปักธงแอคไปทีนึงนะฮะหล่อเท่